เปิดศึกรีแมตช์คู่มวยสุดเดือด ระหว่างทรงชัยน้อย เกียรติทรงฤทธิ์นักมวยร่างเล็ก หัวใจใหญ่ วัย ยี่สิบสาม ปีจากสมุทรปราการ พบกับ รักษ์ เอราวัณ นักชกจอมบู๊ใจเด็ด วัย ยี่สิบสาม ปีจากปัตตานี ในศึกวันลุมพินี เจ็ดสิบเอ็ด วันศุกร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ ขึ้นป้ายคู่เอกของรายการ ทั้งคู่จะชกกันในกติกามวยไทย พิกัดเฉพาะ แคชเวท หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ สำหรับการพบกันในภาคแรกของทั้งคู่ เกิดขึ้นในศึกวันลุมพินี สี่สิบเอ็ด เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเกมการชกที่สนุกดุเดือด จนคว้าโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาท จากบิ๊กบอสชาตรีสิทธิ์ยอดธงเข้ากระเป๋าด้วยกันทั้งคู่ หลังผลัดกันร่วงลงไปให้กรรมการนับถึง สาม ครั้ง ก่อนสุดท้ายจะเป็นฝ่ายทรงชัยน้อย ที่เข้าวินชนะคะแนนไปได้อย่างสุดระทึกพร้อมรับสัญญานักกีฬาวันไปครอง โดยการกลับมาพบกันในครั้งนี้ ทรงชัยน้อย หวังเผด็จศึกย้ำแค้นคู่ปรับเก่าสานต่อสถิติไร้พ่ายเป็นไฟท์ที่ เจ็ด ขณะที่รักพร้อมทุ่มสุดตัวล้างแค้นทรงชัยน้อย เพื่อใช้เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญสู่การพิชิตสัญญานักกีฬาวันในอนาคต ทรงชัยน้อยจะย้ำแค้น หรือว่ารักจะล้างแค้นได้สำเร็จวันศุกร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ เดือดแน่นอน แฟนมวยมีความคิดเห็นกับคู่นี้อย่างไร เชิญคอมเมนต์ได้เลยครับ